สาระกาแฟสำหรับคนรักสุขภาพดิฉันเสนอข้อมูลดังต่อไปนี้ เชิญชม
ห้า เหตุผลที่ผู้สูงอายุควรดื่มกาแฟ คาเฟอีนไม่ดีต่อผู้สูงอายุจริงหรือลองมาดู ห้า เหตุผลที่ผู้สูงอายุควรจะดื่มกาแฟกันค่ะ หนึ่ง เสริมสร้างระบบประสาท คาเฟอีนจะช่วยบล็อกสารอะดีโนฟิน และช่วยเพิ่มสารสื่อประสาทชนิดอื่นๆ อย่างเช่น โดปามีน และนอร์เอพิเนฟริน ซึ่งทำให้ระบบประสาทเช่น ด้านอารมณ์ ด้านความจำ พลังงาน หรือการตอบสนองทำงานได้ดีมากขึ้น สอง ลดโอกาสเป็นเบาหวานชนิดที่สองงานวิจัยหลายแห่งพบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟวันละหนึ่งแก้วขึ้นไป จะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สองน้อยลง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามงานวิจัยนี้จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อดื่มกาแฟที่ไม่มีครีมเทียมและน้ำตาลน้อย หรือไม่ใส่น้ำตาลเลยเท่านั้น สาม ลดโอกาสเป็นโรคเสื่อม กาแฟอาจช่วยป้องกันโรคเสื่อมเรื้อรังเช่น โรคพาร์กินสัน และโรคอัลไซเมอร์ โดยผู้สูงวัยที่ดื่มกาแฟวันละสองแก้วจะมีโอกาสเป็นพาร์กินสันน้อยลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และลดโอกาสเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สี่ ช่วยป้องกันโรคตับ กาแฟช่วยป้องกันโรคตับได้หลายชนิด โดยเฉพาะโรคตับแข็ง และโรคไขมันพอกตับ แต่ต้องขึ้นอยู่กับวิธีการบริโภคด้วย หากดื่มแบบอุดมไปด้วยสารปรุงแต่งต่างๆ อย่างนมน้ำตาลครีมเทียม ก็จะกลายเป็นการทำร้ายตับ ซึ่งจะให้ผลตรงข้ามกันทันทีค่ะ ห้า เสริมสร้างพลังงาน กาแฟช่วยมอบพลังงานให้ผู้สูงวัยได้อย่างทันใจ แต่ต้องดื่มในปริมาณและเวลาที่เหมาะสม เพื่อป้องกันการนอนไม่หลับ จนทำให้ผู้สูงวัยขาดการพักผ่อน ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพแทน ดังนั้นควรจะดื่มในช่วงเช้า เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะ การดื่มกาแฟของผู้สูงวัยก็จะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมคะ เพียงแต่ต้องระวังเรื่องการดื่มในปริมาณที่เหมาะสม หากต้องการได้รับประโยชน์จากกาแฟอย่างเต็มที่ แนะนำให้ดื่มเป็นกาแฟดำหรือกาแฟที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลและครีมเทียมค่ะ
สนใจกาแฟเพื่อสุขภาพโทร ศูนย์หกสอง ห้าเจ็ดสอง สองแปดสี่เก้า